สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Kru Kanokwan English สามร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่ ห้า แล้วนะคะ ของการเดาความหมายคำศัพท์จากบริบทค่ะ ใน อี พี ที่ หนึ่ง ค่ะ เราพูดถึงเรื่องของการเดาความหมายคำศัพท์จากบริบทในประเภทของการดูคำจำกัดความนะคะ หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า definition type อี พี ที่ สอง เราพูดถึง restatement type นะคะ หรือการกล่าวซ้ำ อี พี ที่ สาม เป็น similarity type หรือการดูคำที่แวดล้อมซึ่งเป็นคำที่มีความหมายเหมือนกันหรือคล้อยตามกันค่ะ อี พี ที่ สี่ ที่เพิ่งผ่านมานะคะ ก็พูดถึงเรื่องของ contrast type ดูคำที่มีความหมายขัดแย้งกันหรือตรงข้ามกันค่ะ และต้อนรับทุกคนอีกครั้งเข้าสู่ อี พี ที่ ห้า example type การดูบริบทซึ่งเป็นการยกตัวอย่างประกอบค่ะ พร้อมแล้วสำหรับ อี พี ที่ ห้า มีตัวที่เป็น signal words อยู่ดังนี้ค่ะ กลุ่มแรกค่ะ as like such as for example หรือจะเห็นเป็นตัว e จุด g จุดค่ะ และ for instance กลุ่มที่สองค่ะ เป็นเครื่องหมายดังนี้ค่ะ dash comma และ colon พร้อมแล้วมาทดสอบกันเลยกับข้อแรกค่ะ The website has a variety of interactive exercises. For example, matching games, crosswords, and quizzes. The website has a variety of interactive exercises. For example, matching games, crosswords, and quizzes. คำที่กำหนดให้เป็นตัว unknown word คือ interactive exercises ค่ะ และดูจากตรงไหนว่า เอ๊ะ interactive exercises คืออะไร ดูจากคำใบ้ตรงนี้เลยค่ะ ตามหลัง for example เรามี matching games ตัวแรก crossword ตัวที่สอง และ quizzes ตัวที่สามค่ะ ก็จะเป็นตัวอย่างของกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมแบบ interactive exercises หรือแบบฝึกหัดที่มีการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างผู้ที่นั่งอยู่ที่บนหน้าจอนี่แหละ เออ ผู้ที่นั่งอยู่ที่หน้าจอนะคะ กับสิ่งที่อยู่บนหน้าจอค่ะ For example matching game ก็จะมีแบบปฏิสัมพันธ์กันนะคะ หรือ crossword หรือ quizzes ค่ะ ไปดูกันต่อในข้อที่สองค่ะ English has lots of homophone such as เราวงไปเลยนะคะสำหรับตัวที่เป็นคำใบ้คือคำว่า such as นะคะ และยกตัวอย่างให้หนึ่งคู่ คู่แรกคือ too too คู่ที่สองคือ no no และคู่ที่สามคือ there there เอ๊ะ เขียนไม่เหมือนกัน แต่ออกเสียงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมาเลยค่ะ ตัวอย่างทั้ง สาม ตัวอย่างนี้แหละบ่งบอกความเป็น homophone ค่ะ เพราะฉะนั้น homophone ก็คือคำพ้องเสียงนั่นเองค่ะ เขียนไม่เหมือนกันนะคะ แต่แต่แต่ออกเสียงเหมือนกันค่ะ ไปดูกันต่อในข้อที่ สาม ค่ะ John was very selfish. For instance อ่าทุกคนเห็นเลยใช่ไหมคะเราวงทันทีเลยค่ะ He would not let anyone use his pens or borrow his book. John เนี่ยเป็นคน selfish He would not let anyone use his pen. นี่คือตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ไม่ให้เพื่อนยืม ไม่ให้เพื่อนใช้ปากกาของตัวเอง และไม่ให้เพื่อนยืมหนังสือ แต่เวลาตัวเองไปยืมเพื่อน หรือเวลาตัวเองขอใช้ปากกาเพื่อน จะไปขอใช้ค่ะ แต่เวลาเพื่อนขอใช้ไม่ให้ใช้ เพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างจะเป็นคน selfish ค่ะอืมก็คือเห็นแก่ตัวนั่นเอง และสุดท้ายคือข้อที่ สี่ ค่ะ Bob who only gets up to eat, never wants to play and doesn't have the energy to wag his tail is the most indolent dog I know. พี่บ๊อบค่ะ เป็นน้องหมานี่แหละ แต่พี่บ๊อบอ่ะเป็นหมาที่ indolent มีลักษณะเป็น indolent เอ๊ะ แล้ว indolent คืออะไร ดูย้อนกลับไปเลยค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ยที่เป็นตัวที่อธิบายความเป็น indolent ของพี่บ๊อบค่ะ หนึ่งค่ะ only gets up to eat ตื่นมากินอย่างเดียวเลยค่ะพี่บ๊อบ never wants to play ไม่เล่นด้วยกับใครค่ะ กินเสร็จแล้วก็นอนเลยค่ะ and doesn't have the energy to wag his tail. พี่บ๊อบบอกว่าอยากนอนอย่างเดียวค่ะ ไม่อยากทำอะไรอะหางก็ไม่ไม่อยากแกว่ง <laughs> พี่บ๊อบบอกแบบนั้น พี่บ๊อบแบบ indolent ค่ะ เพราะฉะนั้น indolent ของพี่บ๊อบนี่แหละก็เท่ากับคำว่า ลองเดาดูสิคะคำว่า lazy นั่นเองค่ะ พี่บ๊อบก็ค่อนข้างจะ lazy นะคะ เพราะว่าพี่บ๊อบ only gets up to eat, never wants to play and doesn't have the energy to wag his tail ค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือตัวที่เเป็นการเดาความหมายคำศัพท์จากบริบทนะคะ โดยการดูจากตัวอย่างประกอบค่ะ ทบทวนอีกครั้ง มีตัวที่เป็นคำใบ้อะไรบ้าง ดูที่หน้าจอเลยนะคะ as, like, such as, for example หรือตัว i จุด e จุด และ for instance ในกลุ่มเครื่องหมายเห็นอะไรบ้าง ตัวแรก dash ตัวที่สอง comma และตัวที่สาม colon ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับช่อง Kru Kanokwan English สามร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในส่วนของการเดาความหมายคำศัพท์จากบริบทตอนนี้นะคะ เป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนะคะ หากใครยังไม่ได้ดูใน อี พี ที่ หนึ่ง อี พี ที่ สอง อี พี ที่ สาม และ อี พี ที่ สี่ ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ ย้อนกลับไปดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเอ่อ ครั้งต่อไปนะคะก็จะเป็น อี พี ที่ หก นะคะ หลังจากเสร็จสิ้น อี พี ที่ หก ซึ่งเป็น อี พี สุดท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็น อี พี ที่จะพูดถึงเรื่อง Mixed Type นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันทบทวนไปพร้อมกันอีกครั้งกับ หก แบบด้วยกันนะคะ ในเรื่องของการดูคำใบ้หรือคำชี้แนะหรือคำสัญญาณในเรื่องของการเดาความหมายคำศัพท์จากบริบทแบบไม่ต้องใช้ Dictionary เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ที่ หก ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ